ป้าจะทำขนมปังอีกนะคะเพื่อนๆ ขนมปังปอนด์ จะใส่พวกของแห้งก่อน ผสมของแห้งก่อนค่ะ เดี๋ยวป้าจะใส่โยเกิร์ตเข้าไปอีกแล้วค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ สีสัน เดี๋ยวผสมเลยค่ะ ผสมเข้าไป แล้วก็จะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็เข้าเตาอบค่ะ หลังจากผสมเสร็จแล้วป้าก็จะใส่ แม่พิมพ์เข้าไปอีก เพื่อนๆทิ้งไว้สามสิบนาที ใส่แม่พิมพ์ก็จะทิ้งไว้อีก สักพักหนึ่ง เหนียวดีจัง ป้าใส่แป้งสาลี่เข้าไป เพิ่มเข้าไปอีกค่ะ พอครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวป้าจะเอาฟอยล์ใส่ กระดาษฟอยล์ใส่ให้มันอบ เสร็จแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวจะหั่นแล้วก็จะทำใบเตยต่อจะเอาไปให้ลูก กินพรุ่งนี้ค่ะ ไปเยี่ยมลูก ป้าหั่นชิ้นหนาเลยค่ะเพื่อนๆ หั่นชิ้นหนาได้แบ่งไปให้เพื่อนแบ่งไปให้ลูกชายกินด้วย ป้าทำไม่ค่อยหวานนะ เป็นเบาหวานเพื่อนๆ เริ่มต้น ที่เป็นเบาหวาน นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้าชิมก่อน